ยังไม่มีกลุ่มเลย
นี่เธอมาอยู่กลุ่มกับเราไหม
โอเคเลย เรากำลังหากลุ่มอยู่พอดี
โอเคงั้นตามเรามานะ
เมื่อไหร่น้ำปั่นจะมาเนี่ย
นั่นสิ
ทุกคนเรามาแล้ว เอาเพื่อนใหม่มาอยู่กลุ่มเราได้ไหม
ได้สิ
ไม่
มีเพื่อนใหม่นะ
ก็ได้
เรามาแนะนำตัวกันเถอะ สวัสดีเราชื่อน้ำปั่น อายุ 15
สวัสดีเราชื่อมีอ อายุ 15
สวัสดีเราชื่อชานิว อายุ 15
สวัสดีเราชื่อเกม อายุ 16 ชานิวเรามีอะไรจะบอก
มีอะไรหรอ
เราชอบเธอนะ คบกันไหม
ได้สิ
ไม่จริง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 
เราไม่ได้ชอบเธอมีอ เราจะเตะเธอออกจากกลุ่ม
ฝากไว้ก่อนเธอชานิว
กรี๊ดแสบแก้วหูหมด
จริง
จริง
บายบาย
บายบาย
บายบาย